เก็บ หรือบอกเก็บ
ครับขอเท่าไหร่นะครับ ที่วางหากระปุกหาอะไรมาวางตรงนี้เลยผมจะหยอดทีละสิบบาททีละสิบบาท เดี๋ยวหนึ่งก็เต็มแล้ว
บอกบอกช่างเอข้างบ้านด้วยนะมาไม่เคยให้เงินแน่เลยกาแฟก็ไม่เคยเบี้ย
ครับ
เป็นคนเห็นแก่ตัวจริงช่างเอข้างบ้าน
ฝากฝากบอกช่างจ่าเลยนะผมจะมีแถวนี้นะบอกว่าแกเป็นคนกินกาแฟกินอะไรเนี่ยผม
เออคนข้างบ้านเนี่ยคนเห็นแก่ตัวจริงๆเลย ความรู้ก็หัวกลัวแต่เขาจะขโมย มันจะห่วงได้ไงกูตั้งกล้องไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ เอออย่าลองลูกค้าเยอะลองนิดๆอายัง เออ คนเห็นทั่วโลกท่านไม่ต้องห่วงหรอก ไม่มีความลับ อายังเออเห็นไหมไม่กล้าออกเห็นไหมกลัว เอ้ย ไม่กลัวเด็กคนอื่นเขารู้ความลับ
นี่
เ
ฝากบอกจ่ากันหน่อยเดี๋ยวไปเที่ยวมา
ออเบื่ออยู่อายคน
ไม่รู้ที่ทำอยากจะได้ ไม่ใช่นี่แหละเพื่อนบ้านแต่งงานเลยเอาซองให้ไม่มีมีซองบอกไม่ไปไม่ไหวเลยซองเอาไว้ไม่ซองก็ไม่ให้พี่
แต่งงานก็แต่งสองคนแต่เราไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ผมไม่ไปงานแต่งงานใครผิดตรงไหนอ่ะ ไม่เป็นไรวันตายดึงไปงานศพอ่ะ ไปช่วยก่อนแล้วไงเพราะว่าไปช่วยไปตั้งร้อยหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวคุณตายคุณบอกเอง
ไม่ใช่ก็ช่วยไปก่อนแล้วงานศพอ่ะจะเอาอะไรอีก
เออ
ผมบอกอย่างนั้นแหละผมแต่งกันก่อน ผมไม่ไปงานศพคนแก่ ผมบอกเช็คจ่ายอยู่ไหนเอาไอ้นอนแกนอนโรงพยาบาลอ่ะพวกมึงไม่มาเลย แฮมเมอร์ รู้คนเรียนมาก็รู้แฮมเมอร์ ไอ้แซวอ่ะ อ๋อมีคนแซวเว้ย เฮ้ยตัวเล็กไปยัง ใจเย็นหน่อยใจร้อนไม่ได้ ร้อนขาด ไม่ออกแล้ว เอาเผาอีกอันนี้มีขาดห้ามเผาปิดแก๊สยัง นี่เยี่ยมนั้นเขาสองอันเนี่ย
เออ
นี่นี่วินเลย นี่แผ่นรองดิสเบรก โอเคได้แล้วไม่เสียด้วย เดี๋ยวโอ้โหรถรถ ดูไว้ ถอดออก จุ่มน้ำ
แล้วครั้งนี้ไม่เอา
ครั้งนี้ไม่เสียครับ เอาละ ถอดออกไป ถอดนี่ออกนี่ เออร้อนเด้อ
เขาเขาเขาจะว่าไง
เอาคอนตีลงไป
จริงหรอ
เออตีลงไปนี่คอนนี่นี่คอนข้างหลัง นี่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 คอน ตีลงไป ร้อนเด้อเดี๋ยวอาไม่เตือน เอาครีมเหลืองบีบ แรงเลย นี่ครีมเหลืองอ่ะ เออเอาคลุคลุน้ำออก อีก ดันนี่โซเนี่ยนี่ดัน ทำอันนี้ผิดว่ะเดี๋ยวต้องตัดต่อใหม่มันยาวเกิน จุ่มน้ำไป เออ
แล้ว
ยัง
เย็นแล้ว
หลับข้างเลยยังไม่เย็นหรอกโอ้ยเย็นแล้วเดี๋ยวว่ารถรถไอ้รถน้ำครั้งหนึ่งแล้ว อ๋อ